อันนี้ก็กินได้นะคะ เห็นหน้าตาอย่างนี้ก็อร่อยเลยนะคะเนี่ย จะเอาแต่ดอกนะคะ อันนี้ก็จะเอาแต่ดอกนะ แล้วก็ลอกหน้าเห็ดออก อันนี้เป็นดอกแรกของวันนี้นะคะ ดอกแรกของวันนี้นะ ไม่ค่อยสวยเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาหาเห็ดกับแม่ย่าอีกแล้วนะคะ พอดีว่าวันก่อนที่เรามากันป่ามันแห้งใช่ไหม หลังจากนั้นฝนก็ตกนะคะ ติดกันมาประมาณ 3 วัน วันนี้ก็เลยจะมาสำรวจป่าเห็ดดูว่าขึ้นมาใหม่หรือยัง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้จะได้สักกี่ดอก ไม่มีเห็ด ถ่ายวิวไปก่อน หาเห็ดไม่ได้เห็ดเลยค่ะ คะ Yeah. อ่ะฮะ โอเค แม่ย่าเจอเห็ด ดูต้นแอปเปิลนี่สิ แม่ย่าชิม แม่ย่าบอกว่าอร่อย